จะมาโวยวายอะไรหน้าบ้านกูไอ้พวกจิ้งเหลนไม่รู้หรือไงว่าตอนนี้เขามีปาร์ตี้กันอยู่ ตายซะ เอออย่างนั้นแหละ โอเคโทษทีทุกคนปกติมันจะชอบกัดกันอย่างเงี้ยแหละตอนสี่โมงแต่ไม่ต้องห่วงจัดการเรียบร้อยแล้วมาฉลองปาร์ตี้กันต่อเถอะใครคือสุดยอดพระเจ้า
พระอิศวรที่หนึ่งพระอิศวรที่หนึ่งพระอิศวรสุดยอด
พระอิศวร number one ทำไมทุกคนดูหมดอะไรตายอยากกันหมดล่ะปลาบปลื้มสุขใจร้องไห้สิวะถ้าไม่ใช่เพราะข้าลงทุนหอบกองทัพไปปราบยักษ์ตีปูลำจอมข่มขืนเทวดาป่านนี้เราทุกคนก็มีผัวกันหมดแล้ว
อีสวนเก่งอีสวนเก่งอีสวนเก่ง
อีสวน number one อีสวนเก่งที่สุดอีสวนเจ๋งจังเลยไม่มีท่านเราคงตายกันหมด ไอ้พวกเทวดารุ่นใหม่จุเล่ไม่รู้จักบุญคุณเอ้ยถามหน่อยพระอินทร์ไม่รู้สึกดีใจบ้างเลยเหรอ
เอ่อก็ดีใจแหละท่านแต่แค่สมัยนี้การปราบยักษ์ชั่วไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่
เดี๋ยวมันมีอะไรแบบนี้มาหลายรอบแล้วเหรออ๋อแน่นอนเราเจอแบบนี้มาเยอะแล้วแต่แค่ปกติเวลามีปัญหาพระนารายณ์จะเป็นคนจัดการเฉยๆแล้วรอบนี้มันต่างกับปกติยังไงก็รอบนี้ท่านเป็นคนให้พรกับไอ้ยักษ์นั่นเองจำไม่ได้เหรอฮะ โอเคยินดีด้วยหัวเธอแกเพิ่งบำเพ็ญศีลบูชาพระอิศวรมาตลอดเจ็ดปีเจ็ดวันโดยไม่ลุกไปเข้าห้องน้ำแสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดีและจิตใจที่บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นข้าจะให้พรอะไรก็ได้ที่เจ้าต้องการว่ามาเลย
ขอให้พระนารายณ์ข้าไม่ตาย
ได้ขอให้นารายณ์ข้าไม่ตายเพียงแต่เจ้าต้องสัญญาว่าจะใช้ในทางที่ดีเท่านั้นเข้าใจ เพราะถ้าเกิดเจ้ากลายเป็นคนชั่วพระนารายณ์ก็จะฆ่าแกไม่ตายและโลกก็จะวุ่นวายโอเค มามาจำไม่ได้ เอาเถอะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ขอโทษละกันมันก็แค่ครั้งแรกใครๆก็ผิดกันได้แหละ
พระกาสูรหิรัญญากสุรพรม
โอเคไม่ใช่ครั้งแรก
ประเด็นก็คือผมคิดว่าท่านน่าจะคิดให้มากกว่านี้หน่อยเวลาให้พรกับคนอื่นเพียงแค่พวกเขาเป็นคนดีตามที่ท่านต้องการไม่ได้แปลว่าพวกเขาจะเป็นคนดีอย่างที่ท่านคิดหรอก
อ่าอ่าโอเคพระอินทร์มันจะไม่เกิดปัญหาแบบนี้อีกแน่นอนข้าสัญญาว่าข้าจะให้พรกับคนที่ทำดีจริงๆเท่านั้นโอเคเก็ตละมาปาร์ตี้กันต่อดีกว่าแล้วใครคือสุดยอดเทพแห่งสามโลก อ้าวจะเล่นแบบนี้เหรอโอเคใครพูดชื่อข้าก่อนได้พรหนึ่งข้อไปสวนหนึ่งไปสวนที่หนึ่งสวนพรผมด้วยเถิดลูกเมียผมไม่มีกินแล้ว
ไปสวนไปสวนไปสวน
<laughs> ทุกคนรักฉันโอเคเทวดาที่ติดยาตรงหัวมุมนั้นแกอยากได้อะไร
<laughs> ผมอยากเลื่อนขั้น
โอเคเพียงแกเป็นหัวหน้าเทวดา
<laughs> yes
เดี๋ยวท่านทำแบบนั้นไม่ได้สิผมทำงานเป็นรองหัวหน้าเทวดามาตลอดยี่สิบปีแล้วอยู่ๆท่านจะมาเลื่อนขั้นเด็กถ่ายเอกสารแบบนี้ไม่ได้นะ
<laughs> Double yes
ก็ต้องได้สิข้าเป็นคนตั้งให้นี่แต่แบบนั้นมันก็ไม่แฟร์สิท่านเพียงแค่ไอ้นั่นเลียขาท่านเก่งกว่าคนอื่นท่านก็เลื่อนตำแหน่งให้แล้วเหรอนี่ท่านเป็นเจ้านายภาษาอะไรเนี่ย อะไรนะ เอ่อผมก็แค่คิดว่ามันไม่แฟร์เฉยๆ เจ้ากล้าดียังไงมาสงสัยในการตัดสินใจของข้า เจ้าเป็นเทวดาแต่เจ้ากลับมีจิตใจอิจฉาริษยามักใหญ่ไฟสูงไม่เป็นอุเบกขาข้าจะยึดยศศักดิ์ทั้งหมดที่เจ้ามีแล้วสาปให้เจ้ากลายเป็นยักษ์ต้อยต่ำที่ล้างเท้าอยู่หน้าบ้านข้าและเรียกเจ้าว่านนทก เพราะมันฟังทุเรศดี อ่า อ่า รีบไปล้างตีนไปพวกจิตใจไม่สร้างสรรค์อ่า
ผมคิดว่าแค่เราตักเตือนก็น่าจะโอเคแล้วนะท่าน
ทำดีได้ดีทำชั่วก็ต้องลงโทษมันไม่แรงเกินไปหรอกถ้าเราไม่แสดงให้สังคมเห็นว่าอะไรดีอะไรชั่วพวกเขาจะอยู่กันได้ยังไงถูกไหมล่ะปกติข้าก็เป็นคนใจดีแต่ถ้ามาทำตัวแบบ ไอ้มึงเล่นกินไส้กรอกหมดเลยเหรอ ไปขัดส้วมจนกว่าจิตใจมึงจะสะอาดไอ้โลภมาก อูกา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  เห็นหรือยังล่ะว่าปากแกมันพาซวยแค่ไหนนะอนันต์ถ้าแกหัดรู้จักใช้ความคิดใช้สมองสักนิดหน่อยแล้วหุบปากแกก็ไม่ต้องไปเสียบ้านเสียงานเสียอนาคตแล้วมาล้างเท้าแบบนี้หรอก <laughs> ไม่ นี่จะไม่ใช่จุดจบของเจ้าเว้ยอนันต์นี่ก็เป็นแค่อุปสรรคอย่างหนึ่งที่เจ้าจะต้องข้ามไปให้ได้เราทำดีเราล้างตีนและสักวันหนึ่งพระอิศวรจะต้องให้พรเราแล้วเราก็จะกลับไปเป็นเทวดาเหมือนเดิมแล้วเอาชีวิตเก่าของข้ากลับคืนมาให้ได้ ออกไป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  เร่เข้ามาเร่เข้ามาบริการล้างเท้าเปิดแล้วล้างเท้าเหม็นๆตรงนี้ล้างเท้าเหม็นๆก่อนเข้าบ้านคนอื่น อ้ายทำแบบนั้นทำไมน่ะโทษทีนนทกพอดียืนอยู่เฉยๆมันน่าเบื่อฉันก็เลยอยากจะดึงผมนายเล่นเฉยๆโทษที เฮ้ยโทษทีนนทกฉันเพิ่งทะเลาะกับเมียมาเมื่อวานฉันก็เลยอยากจะระบายเฉยๆนั้นก็อย่ามาระบายกับคนอื่นสิว่า <laughs> ละครเมื่อวานจบไม่สวยอ่า เฮ้ย เฮ้ยถึงข้าจะเป็นแค่คนล้างเท้าเฉยๆแต่ก็ไม่ได้แปลว่าพวกแกจะมาระบายอ่า อ่าอ่าอ่า อ่า นี่พวกแกมาล้างเท้ากันจริงไหมเนี่ยอ่า อ่าอ่าอ่า อ่า บำเพ็ญเพียรมาห้าสิบปีล้างจานสองร้อยยี่สิบสามปีให้อาหารหมาทุกวันศุกร์ทิ้งขยะหลังบ้านหอมแก้มแม่ก่อนไปโรงเรียน โอเคก็เป็นคนดีใช้ได้นี่ ใช้ในทางที่ดีเท่านั้นโอเค <laughs> ต่อไป เอ่อต้องขอประทานโทษที่ขัดจังหวะด้วยท่าน พอดีผมเพิ่งได้รับรายงานมาว่าเรามีเทวดาขึ้นสวรรค์มาใหม่ถึงสี่แสนองค์ภายในสองวัน ผมเลยสงสัยว่าท่านใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการรับคนขึ้นมาสวรรค์เหรอ ใครทำดีก็ขึ้นสวรรค์ไม่เห็นจะยากเลย
นั่นแหละปัญหาคือดีสำหรับธรรมชาติสำหรับสังคมสำหรับเราหรือว่าแค่ท่าน ผมคิดว่าการทำดีมันค่อนข้างจะขึ้นอยู่กับมุมมองของคนมากกว่า
อ้อแน่นอนก็ดีสำหรับข้าสิสวรรค์ข้ากฎของข้าไม่พอใจก็ไปแอสการ์ดแล้วกัน
อ่าสวัสดีครับท่านจอมเทพผมอนันต์ที่ถูกสาปให้ไปล้างเท้าเมื่อวานพอดีผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาท่านนิดหน่อย
ว่ามาเลย
ผมแค่คิดว่าผมไม่ค่อยเหมาะกับงานล้างเท้าสักเท่าไหร่
แล้วทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะ
ก็โดยรวมทั้งวันที่ผมล้างเท้ามาผมก็เอาแต่ถูกพวกเทวดากลั่นแกล้งทำร้ายร่างกายแล้วก็ดูถูกผมเหมือนพวกเขาจะไม่ค่อยเกรงใจผมเพราะว่าผมเป็นคนล้างเท้าสักเท่าไหร่ท่านพอจะช่วยตักเตือนพวกเทวดาเรื่องการกลั่นแกล้งคนอื่นหรือหางานอย่างอื่นให้ผมทำได้ไหมผมเคยเป็นรองหัวหน้าเทวดามาก่อนผมน่าจะทำประโยชน์ได้มากกว่านี้นะท่าน
<laughs> ไม่ ข้าไม่ได้สาปให้เจ้ากลายเป็นยักษ์ล้างเท้าเพื่อให้เป็นซุปเปอร์สตาร์ข้าสาปเจ้าเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่มีจิตใจเลวทรามต่ำช้าขี้อิจฉา
แล้วพวกเทวดาที่มากลั่นแกล้งข้าพวกนั้นถือว่ามีจิตใจต่ำช้าหรือเปล่าท่าน ถ้าใช่ท่านช่วยสาปพวกมันด้วยได้ไหม
อย่าเพิ่งคิดมากสินนทกนี่เพิ่งวันแรกที่แกมาล้างเท้าเองนะโว้ยพวกเทวดามันก็คงเห็นว่าแกเป็นเด็กใหม่แล้วก็เอ็นดูอยากจะมารับน้องเฉยๆหัดรู้จักอดทนหน่อยเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นเองอะแหละ
โอเคครับท่านพระอิศวรผมจะอดทนและทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุด
อ่าต้องคิดอย่างนั้นสินนทกความอดทนก็เป็นอีกหนึ่งก้าวของการเป็นคนดีและถ้าหากเจ้าทำไปเรื่อยๆสักวันความดีนั้นก็จะกลับมาหาเจ้าเอง แต่ไม่ใช่วันนี้ใส่หัวออกไปได้แล้ว
โอเคใจเย็นๆไว้นนท์หมายถึงอนันต์มันก็คงเป็นอย่างที่พระอิศวรบอกนั่นแหละพวกเทวดายังไม่เคารพเราเพราะว่าเรายังเป็นมือใหม่อยู่ถ้าเราผ่านไปได้สักสองสามวันทุกอย่างก็น่าจะโอเคแล้วแหละ เอาล่ะพวกเทวดาทั้งหลายบริการล้างเท้านนทกได้เปิดให้บริการแล้วถ้าหากท่านใดต้องการบริการล้างเท้าโปรดยืนเรียงแถวกันทางด้านขวาของผมแต่ถ้าหากท่านประสงค์ที่จะใช้บริการอื่นโปรดยืนทางด้านออเชต ทางเราจะกลับมาให้บริการท่านต่อสักครู่นะครับ
ข่าวการเมืองปัญหาครอบครัวหรือแม้กระทั่งการทำงาน สิบสอง ชั่วโมงโดยไม่มี โอ ที ก็อาจจะทำให้พวกเทวดาก้าวร้าวได้
แล้วผมควรจะทำยังไงดีล่ะท่านผมก็อดทนล้างเท้ามาแล้วต้องสองเดือนแต่มันยังไม่มีอะไรดีขึ้นเลย
โอ้นั่นแย่ว่ะ
อ่าแล้วถ้าผมขอพรท่านล่วงหน้าไว้ก่อนล่ะแบบ นิ้ววิเศษที่ชี้ใครแล้วเท้าคนนั้นก็สะอาดเพียงแค่นี้ผมก็สามารถล้างเท้าจากระยะไกลได้โดยไม่โดนกระทืบ
ก็แย่ละเจ้าก็รู้ว่าข้าให้พรกับคนดีเท่านั้นแล้วเจ้าเป็นคนดีมากี่ปีแล้วล่ะ
ก็ถ้านับตั้งแต่ผมเป็นยักษ์ก็แค่สองเดือนแต่ถ้าตามมาตรฐานเทวดาทั่วไปถ้าผมรับใช้ท่านอีกสักห้าปีผมก็จะได้พรแล้ว
ห้าปีนั้นมันสำหรับพวกเทวดาเงินเดือนขั้นสูงตอนนี้เจ้าเป็นยักษ์ล้างเท้าก็ต้องใช้เกณฑ์ของยักษ์ล้างเท้าสิว่าซึ่งยักษ์ล้างเท้าก็ต้องล้างเท้าไปจนกว่า กี่ปีนะพระอินทร์โกดปีตามนั่นแหละข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่านั่นกี่ปี ระหว่างนี้แกก็ช่วยตัวเองไปก่อนแล้วกัน ลองพูดคุยดีๆกับเทวดาหรือยังล่ะ
ท่านคิดว่าการพูดดีๆกับพวกที่ทำร้ายผมมาตลอดสองเดือนจะได้ผลเหรอ
อย่าถามมากนนทกข้าเป็นพระเจ้าไม่ใช่ไลฟ์โค้ช ต้องขอขอบคุณทุกคนที่สละมาในวันนี้เนื่องจากมีคนร้องเรียนเรื่องของการถูกกลั่นแกล้งในหมู่เทวดาหมอเลยคิดว่านี่คือโอกาสที่ดีที่พวกเราจะได้เปิดใจและร่วมกันหาวิธีแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างสงบสุข เอาล่ะคุณนนทกสนใจจะเปิดเป็นคนแรกก่อนไหมครับ
อ้าวโอเคสวัสดีทุกคนผมนนทกเองผมเคยเป็นเทวดามาก่อนแต่เพราะผมทำตัวไม่ดีก็เลยถูกสาปให้เป็นคนล้างเท้าผมรู้ว่าการถูกสาปให้เป็นคนล้างเท้าเป็นการลงโทษให้ทุกคนรู้ว่าผมเป็นคนชั่วแต่ผมก็อยากจะไถ่โทษความผิดนั่นด้วยการทำงานให้ดีที่สุดเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าผมสำนึกผิดแล้วและผมก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจและให้โอกาสผมมากขึ้นขอบคุณครับ
ขอบคุณที่เปิดใจกับพวกเรานะครับคุณนนทก เอาล่ะทีนี้มีใครอยากจะเปิดต่อไหมครับ เชิญได้เลย อย่ายุ่งกับเขานะไอ้พวกปีศาจ เดี๋ยวหมอจัดการเอง
อ้ายหมอทุเรศก็นึกว่าจะมาช่วยซะอีก
นั่งฟังปัญหาชีวิตพวกจิตตกวันละสิบชั่วโมงก็ทำให้จิตแพทย์จิตตกได้เหมือนกัน อ้าวแม่เจ้าแกอีกแล้วเหรอ
อ่าใช่ตรงนั้นแหละ
แต่ผมลองทุกอย่างที่ท่านบอกแล้วจริงๆนะอดทนเปิดใจพูดดีๆแต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ในจักรวาลนี้มีปัญหาเป็นพันล้านเรื่องที่สำคัญมากกว่าแค่คนล้างเท้าโดนบูลลี่นะนนทกทนไม่ได้ก็ลาออกไปสิว่า ผมไม่ได้เป็นคนสมัครงานนี้โดยซ้ำท่านเป็นคนสาปผมเองอ้า โอเคไม่เถียง ผมรู้ว่าผมเคยทำผิดต่อท่านและผมก็อยากจะทำดีชดใช้ความผิดนั่นจริงๆแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะทำดีต่อไปได้นานแค่ไหนถ้าทุกคนรอบตัวผมเป็นพวกรูตูดกันหมดเลย แต่นนทกเรื่องนี้มันก็มีวิธีแก้อยู่จำที่ข้าบอกไม่ได้เหรอ
ท่านบอกว่าอะไรเหรอ
ล้างตีนเหม็นๆให้ครบโกดปีแล้วค่อยมาโวยวายหน้าบ้านกูไอ้ฮอตวิล ได้ข้าจะล้างตีนให้เกินโกดปีไปเลยแล้วพอถึงเวลาที่ข้าได้ขอพรพวกท่านจะต้องเสียใจ
แล้วโกดปีนี่มันกี่ปีแล้วเนี่ย ช่างเถอะขอแค่ตอนนี้ลงบันไดโดยไม่ตายก็โอเคแล้ว โอเคค่อยๆลงแบบระวังแบบระวังโอ้เช็ดร้อนเลย
น่าสงสารจริงๆเราน่าจะเริ่มหาวิธีแก้บ้างแล้วนะท่านคนล้างเท้าของเราโดนแกล้งแบบนี้เหมือนกันหมดเลยเรายังมีคนล้างเท้าอีกเหรอท่านยังจำเอกนัยได้ไหมล่ะใครเอกนัยคนล้างเท้าคนก่อนไงคนที่เขามาโวยวายกับท่านว่าเขาโดนเทวดาแกล้งมาปีกว่าๆแล้วจู่ๆก็หายไปน่ะ อ๋อเอกนัยที่ทำน้ำแดงหกข้าจำได้ เฮ้ยอย่างน้อยก็ไม่พูดมากเหมือนนนทกแล้วกัน
และเมื่อข้าทำงานครบโกดปี
ทุกๆคนก็จะเจอดี เข้ามากินให้อิ่มเลยไอ้พวกป่าเถื่อน ย่า ซื้อรถให้แม่สอบติดหมอกินมังสวิรัติสวดมนต์ก่อนนอนโอเคเป็นคนดี เอาไปใช้ในทางที่ดีเท่านั้นโอเค และเมื่อข้าใช้เสร็จมนุษยชาติจะเหลือแค่ครึ่งเดียว เออเอออะไรก็ช่างเถอะทีนี้มีใครอยากจะขอพรอีกอ้า อ๋อหมายถึงโอ้ เดี๋ยวนนทกนั่นแกเหรอ เฮ้ย นั่นนนทกจริงๆด้วยไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยไอ้เพื่อนยากชีวิตเป็นไงบ้างล่ะ ถือว่าดีแล้วกันแล้ววันนี้จะมีเรื่องอะไรถึงมาเข้าเฝ้าข้าล่ะ
นนทกมาขอพรนนทกมาขอพร
อ๋อเจ้ามาขอพรนี่เอง
ใช่
นั้นเรามาดูกันว่าเจ้าทำดีมากพอจะได้รับพรแล้วหรือยัง ว้าวในนี้บอกว่าเจ้าล้างเท้าครบโกดปีจริงๆด้วย แล้วสรุปโกดปีเป็นกี่ปีนะ
สิบล้านปี
โอ้นั่นก็ฟังดูนานอยู่ เอาเหอะสำหรับข้าสิบปีสิบล้านปีก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก โอเคแล้วเจ้าอยากจะได้อะไรล่ะ
นนทกรับใช้ท่านมาช้านานเอาแต่ถูกเหล่าเทวดามาตรฐานการคัดกรองต่ำรังแก และนนทกก็ทำได้เพียงแค่ทนความทรมานของการกลั่นแกล้งของเทวดาชั่วที่ลอยนวลและไม่เจอบทลงโทษใดๆในขณะที่นนทกถูกสาปเพราะจิตใจที่อิจฉาริษยา
นนทกเรื่องของเจ้ามันยาวเกินไปสรุปเจ้ามาขอพรหรือว่า โอเคต่อเลย
ทุกคนมองนนทกเป็นคนต้อยต่ำไร้พิษภัยนนทกจึงต้องการนิ้ววิเศษเพื่อให้ทุกคนได้กลัวในตัวนนทกบ้าง
แบบนิ้ววิเศษที่ชี้ใครแล้วเท้าสะอาดอย่างนั้นเหรอ
มันสายไปแล้วตอนนี้นนทกต้องการนิ้วเพชฌฆาตที่ชี้ใครไปก็ตายไม่เหลือแม้แต่ซากให้ลูกเมียได้ไว้ทุกข์ และทีนี้จะไม่มีใครมาตอแยและทำร้ายนนทกได้อีก
ก็แค่บอกว่านิ้วที่ชี้ใครก็ตายก็จบแล้วนนทกนนทกเลิกขู่แกทำให้ฉันกลัว โว้โว้ช้าก่อนท่านทำแบบนั้นไม่ได้นะอ้อได้สิข้าเป็นพระเจ้า ท่านก็เห็นอยู่ว่านนทกไม่ได้อยู่ในสภาพจิตใจที่ปกติการที่เขาขอพรแบบนั้นก็มาจากการที่เขาเก็บกดจากการถูกกลั่นแกล้งมาตลอดหลายล้านปีมันต้องเกิดปัญหาใหญ่แน่นอนถ้าท่านให้พรนั่นไป
มามานนทกปกตินนทกปกติ
อ้อจริงด้วยพระอินทร์ขอบคุณที่เตือนสติข้าไม่ให้พรมั่วซั่วแต่นนทกก็ทำความดีมาแล้วเราควรจะให้อะไรเขาแทนล่ะ อ้อมีต้องหลายอย่างเลยหาวันหยุดให้นนทกไปพักร้อนทำจิตใจให้สบายก่อนหรือหาหน้าที่ใหม่ที่ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นหรือไม่ก็จัดอบรมพวกเทวดาให้รู้จักการเคารพกันและกันไม่แบ่งว่าอ้าพูดมากปวดหัวเอานิ้วนรกไปเลย แต่เจ้าจงจำไว้นะนนทกพลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งเพราะฉะนั้นจงใช้พลังที่เจ้าได้มาเพื่อช่วยเหลือเพื่อนพ้องบนสวรรค์เท่านั้นเข้าใจ จงใช้ในทางที่ดีเท่านั้นนะนนทกทางที่ดี ว้าวเป็นคนเมตตานี่มันเหนื่อยจังเลย
Out in the west, a beautiful sunrise over the hills outside of town, and we ride along and smile at each other, knowing the world will keep spinning around. Oh, all these years, at last I found you, my sweet senorita of Monterey. Riding that bay, you look so lovely, sweet senorita of Monterey. Sweet senorita of Monterey.
นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย อ่าก็ไม่มีอะไรหรอกท่านแค่ท่านจำพรนิ้ววิเศษที่ชี้ใครไปก็ตายที่ท่านให้นนทกเมื่อวานได้หรือเปล่าปรากฏว่านนทกใช้นิ้ววิเศษที่ชี้ใครก็ตายไปชี้เทวดาและพวกเขาก็ตายจริงนะ แล้วตอนนี้พวกเทวดาก็เลยโมโหที่ท่านให้พรมั่วซั่วอีกแล้ว โอ้ไม่ ข้าไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเรื่องเลวร้ายแบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้ แย่จังเลย โอเคพอได้ยังข้าจะไปกินข้าวเช้า พวกเขาดูไม่พอใจมากๆเลย
มามาอย่าไปใส่ใจไอ้พวกนี้มันได้คืบแล้วจะเอาเม็ด
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเราจะต้องเจ็บปวดจากความผิดพลาดของพระอิศวรและพวกเราจะไม่ยอมอยู่เฉยๆให้พรประหลาดใหม่ๆที่พระอิศวรให้คนอื่นมั่วซั่วมาทำลายเราได้อีกเราต้องการการปฏิรูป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 
เงียบๆ เวลามีปัญหาก็หัดจัดการเองกันบ้างสิว่าพอเกิดเรื่องทีไรพวกแกก็พระอิศวรนู่นพระนารายณ์นี่อู้ไม่พอใจเหรอจะทำอะไรล่ะย้ายสวรรค์เหรอ
ฮ่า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 มีใครอยากจะไปแอสการ์ดไหม
พอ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 
ผมไปด้วยผมไปด้วยเอาผมไปด้วย
แบบนี้ ฮ่าฮ่าไม่ต้องแย่งกันมีที่สำหรับทุกคนเพราะแอสการ์ดไม่ใช่เมืองแต่เป็นผู้คนคนเยอะๆเลย ฝากบอกช่างด้วยว่ากำแพงเรามีรู
เมื่อกี้ช่างเราก็เพิ่งไปแอสการ์ดเหมือนกันท่าน
อ่าโอเคโอเคอ่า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 ได้อ่าอ่ารีบมาแล้วกันก่อนแรงงานเราจะหมดสวรรค์บาย
เมื่อกี้ท่านคุยกับใครเหรอ
ฮ่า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 ห้องน้ำที่บ้านตันอีกแล้วเหรอลูกพี่ อ่าพระนารายณ์เทพผดุงธรรมเพื่อนข้า
ไม่โถส้วมยังโอเคอยู่
แต่ตอนนี้ได้มีความชั่วร้ายที่กำลังคุกคามความสงบสุขของสวรรค์ของเราอยู่ เฮ้อเฮ้อข้าได้กลิ่นยักษ์ชั่วใช้พรในทางที่ไม่ดี อ้อสัญชาตญาณเจ้าแม่นดีนี่ข้ายังไม่ทันได้บอกเจ้าเลยว่าเรื่องอะไรแต่เจ้าก็รู้หมดแล้ว
พระกาสูรฮิรัญยักษ์อสุรพรหมติบุลัม
พอ
ฮ่าฮ่าได้เลยลูกพี่เดี๋ยวผมจะลงไปอัดสั่งสอนเจ้ายักษ์ได้ของดีแล้วเหิมเกริมนี่ให้มันรู้ไปเลยว่าอย่ามาแหยมกับอ๊อฟหมายถึง ให้เขาได้รับรู้ถึงความยุติธรรม
อ้าวแย่แล้วเจ้าข้าพระอินทร์
โอเคเราเจอเป้าหมายแล้วท่าน
ดีแล้วไงต่อ
ฮ่าฮ่าง่ายๆเดี๋ยวผมจะบินเข้าไปใช้หัวแหลมๆนี่จ้วงไปที่มันคอขาดกระจุย
อ้าแผนนั้นแย่
เดี๋ยวแค่ลูกพี่กระดิกนิ้วทุกอย่างก็จบแล้วไม่ใช่เหรอแล้วลูกพี่ให้ผมมาทำอะไรเนี่ย
แกเคยเห็นจุดสี่สี่แมกนัมยิงแมลงสาบไหมล่ะมากเกินไปไว้แกมากเกินไปเป็นเทพผดุงธรรมก็จัดการไปสิว่า
แต่มันก็ไม่ง่ายจริงๆแหละตราบใดที่ยังมีนิ้ววิเศษอยู่เราคงต้องหาวิธีเข้าใกล้นนทกโดยไม่โดนชี้ตายก่อน อู้อู้แบบนี้ไงพระอินทร์เดี๋ยวข้าจะปลอมตัวเป็นนางอัปสรสุดเซ็กซี่แล้วไปเต้นยั่วนนทกไง
นั่น น่าจะใช้ได้เลยแหละ ตามจากที่รายงานบอกไว้ นนทกทำงานล้างเท้าตลอดเวลาเลยไม่ค่อยมีโอกาสได้ออกไปเที่ยวหรือสังสรรค์กับใคร ถ้าเราปลอมตัวเป็นสาวสวยก็น่าจะมีโอกาสให้เราได้เข้า โอ้โอ้แล้วพอนนทกมันเชื่อว่าแกเป็นผู้หญิง แกก็หลอกให้มันเต้นท่าตุ๊ตู่หางหมุนให้มันชี้ขาตัวเองระเบิดไปเลย พอมันกำลังสับสนแกก็ถอดวิกออกมาโชว์ให้มันรู้ว่ามึงมี แล้วแกก็พูดว่า บูม มึงเพิ่งโดนแกล้ง โอ้โอ้
ข้าสงสารเจ้ามากๆเว้ยนนทกข้าสงสารเจ้ามากๆนนทกขอบคุณนิววิเศษตอนนี้นนทกไม่รู้สึกต้อยต่ำอีกแล้วเย้
ไม่มีปัญหานนทก พวกเทวดาสมควรตายอยู่แล้ว
แต่บางครั้งนนทกก็รู้สึกสงสัยตัวเองว่านนทกทำเกินไปไหมนนทกฆ่าพวกเทวดาชั่วก็รู้สึกดีแต่สำหรับพวกเทวดาที่ไม่รู้อิโนอิเนนนทกรู้สึกผิดแปลกๆคุณนิววิเศษคิดว่านนทกทำผิดไปหรือเปล่า
ไม่ไม่ก็ปกตินี่
โอเคนนทกไม่รู้สึกผิดแล้ว
ยูฮูพ่อรูปหล่อทำไมดูเศร้าจังล่ะมาสนุกดีกว่า มา
เฮ้อสาวสวยคุยกับนนทกนนทกเขินจังเลย
<laughs> ไม่ค่อยได้เห็นผู้หญิงละสิ ไม่ต้องเขินหรอก ข้าคือนางอัปสรเทพธิดานางฟ้ายอดนักเต้น ดู
นนทกรู้สึกถูกปลุกเร้านนทกหืน
ฮ่าเซ็กซี่ละสิ แต่ถ้ารูปหล่ออยากจะได้ตัวน้อง รูปหล่อจะต้องเต้นตามที่น้องบอกเพื่อชนะใจน้องให้ได้ก่อนนะ เราจะเต้นให้ขาระเบิดไปเลย ฮ่า
เออนนทกไม่อยากเต้น
เอาหน่ารูปหล่ออย่าดื้อเลย เต้นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ลุยกันแล้วอันนี้เดี๋ยวข้าเต้นก่อนให้อาแขกเต้าเข้ารังจะกระจันร้อง
นนทกไม่อยากเต้น
ว้าวว้าวเดี๋ยวก่อนนนทกนี่พระนารายณ์เองพระนารายณ์
พระนารายณ์เทพดุงธรรม ท่านแต่งหญิงมาทำไมนนทกไม่เข้าใจ
เออก็ไม่มีอะไรหรอกแค่วันนี้อากาศดีก็เลยอยากจะออกมาเดินเล่นสูดอากาศอ้าว โอเคข้าหมดมุกแล้วพระอิศวรส่งข้ามาเพื่อจัดการกับเจ้าเพราะว่าเจ้ามันชั่วใช้พรในทางที่ไม่ดี
อ๋อไม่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 นนทกใช้ในทางที่ดีจริงๆเมื่อก่อนบนสวรรค์จะมีแต่พวกเทวดาใจร้ายนิสัยไม่ดีแต่ตอนนี้ไม่มีเลย เย้
แต่แกแค่โดนแกล้งเองทำแบบนี้มันไม่ยุติธรรมกับคนอื่นเลย
ยุติธรรมสำหรับนนทกไม่มีจริงนนทกถูกรุมรังแกก็ถือว่าเป็นเรื่องชั่วแต่ก็ไม่เห็นมีใครสนใจเพราะว่านนทกต้อยต่ำเกินไป เหมือนมดตัวเล็กๆที่ถูกบี้ แต่ไม่อีกต่อไป เพราะตอนนี้นนทกมีอำนาจแล้วนนทกจะทำยังไงกับใครก็ได้เพราะอำนาจคือเจ้าชีวิต อำนาจคือผู้ตัดสินว่าอะไรดีอะไรเลวอำนาจคือความยุติอ้าเช็ด
ต่อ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  <laughs> และก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ธรรมะชนะอธรรม <laughs>
อ่านารายณ์นั่นแหละที่เป็นฝ่ายอธรรม นารายณ์ไม่ได้ชนะนนทกแบบขาวสะอาด นารายณ์ขี้โกง
ฮะ
นนทกเข้าใจแล้ว พระนารายณ์ไม่ยอมมาสู้กับนนทกแบบซึ่งซึ่งหน้า แต่กลับปลอมตัวเป็นผู้หญิงเพื่อมาหลอกล่อนนทก ท่านกลัวนิ้ววิเศษของนนทกนี่เอง
นะอย่ามาทำเป็นพูดใหญ่เลย พลังของเจ้านะไม่มีความหมายอะไรเมื่ออยู่ต่อหน้าต่อความดีงามของผู้ผดุงธรรม
โอ้มามฉัน
โอเคก็นิดหน่อยแหละ แต่แกอย่ามาทำตัวเป็นเหยื่อ แกมีโอกาสที่จะได้เลิกเป็นคนล้างตีนและมีชีวิตที่ดีขึ้น หรือแม้กระทั่งมีทุกอย่างที่แกต้องการ แต่ก็ไม่ แกเลือกที่จะทำตัวให้มีปัญหา และทำให้ปลาตัวใหญ่ในบ่อไม่พอใจ
พระอินทร์นารายณ์เราเก็บเบทาดีนไว้ที่ลิ้นชักไหน อ่าเงียบๆอย่ามาอวดดีใส่นนทก เหตุผลเดียวที่นนทกแพ้ก็เพราะนารายณ์มีแขนย้วยเยียกับหัวแหลมๆนั่น ไม่งั้นป่านนี้นนทกก็จ้วงนารายณ์ตอนพูดมากเหมือนกันแหละ
อ๋อเหรอ ถ้าเจ้าคิดจริงๆว่าการมีอวัยวะยั้วเยี้ยกับหัวแหลมๆจะทำให้เจ้าชนะผู้ผดุงธรรมได้ งั้นเจ้ากับข้าจะลงไปชกกันต่อในโลกมนุษย์ ให้เป็นที่ประจักษ์แก่สามโลก โดยข้าจะลงไปเกิดเป็นมนุษย์ธรรมดา ส่วนเจ้าจะลงไปเกิดเป็นพญายักษ์มีสิบหน้ายี่สิบมืออำนาจมากล้น
และหัวแหลม
และหัวแหลมๆ
ๆฮ่าฮ่าฮ่านารายณ์โง่ นารายณ์เพิ่งขุดหลุมฝังศพตัวเอง ด้วยอำนาจวิเศษแบบนั้นนนทกจะกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก และทีนี้นารายณ์จะได้เข้าใจความรู้สึกของการเป็นคนต้อยต่ำและถูกกดขี่
อ่ะช่วยด้วยพญายักษ์ทศกัณฐ์กำลังโจมตีหมู่บ้านของเรา
เราจะตายกันหมด งา
อีนั่นตัวอะไรนะ ไม่ต้องห่วงทุกคน เดี๋ยวพระรามเด็กหนุ่มธรรมดาจากสวรรค์กับลิงคู่ใจของเขาจะจัดการเอง
แล้วคนธรรมดาจะทำอะไรมันได้ล่ะ
คนธรรมดาใช่ แต่เจ้าจ๋อไม่
หนีสุดชีวิตเลยทุกคนพระรามกับเจ้าจ๋อมาแล้ว
ไปเลยหนุมานชาญสมรจงจัดการและขยี้ความชั่วร้ายไปให้หมดเลย
อูกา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 
Out in the west, a beautiful sunrise over the hills. Outside of town, and we ride along and smile at each other, knowing the world will keep spinning around. Oh, all These years, at last I found you, my sweet senorita of Monterey. Riding that bay, you look so lovely, sweet senorita of Monterey. Sweet senorita of Monterey.